ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยน อ่าเขาเรียกอะไร อุดกระจกใช่ไหมอุดกระจก R3 เปลี่ยนง่ายๆ น้องไปซื้อของ ปีรัญญา อ่า เป็นปีรัญญาเท่าไหร่นะ สามร้อยกว่าบาทใน Shopee มาเริ่มกันเลย เปลี่ยนง่ายๆในห้านาที <laughs> อันนี้ของ R3 นะครับ ถอดกระจก พอถอดกระจกออกมามันมียางรองอยู่ตรงเนี้ย คือเอาจริงๆอ่ะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ยางตัวเนี้ยมันก็จะเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยไง ยางจะเสื่อมไปเรื่อย เราต้องถอดออก จริงๆมันก็เนียนดีแหละ เขาจะซิ่งแล้ว เดี๋ยวมีท่ออีกใบนี้ก็ซิ่งแล้ว เป็นไหมเนี่ย
ใช่หรือวะ
ช่างรื้อ
หรือช่างถอด
ญี่ปุ่นทำเกิน ถอดน็อตสองตัวไม่ได้ก็เกินไปเนาะ อ่ะ ปีรัญญาเพิ่งจะแบรนด์ไทยนี่แหละครับ เคยซื้อแฮนด์แฮนด์แฮนด์จับโช้คเรา แฮนด์จับโช้คเราของของผมว่าก็น่าจะเป็นปีรัญญาเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ไม่ไม่ได้ใช้ละ ถอดเก็บไว้ละ มันติดถัง <laughs> หลายหลายอย่างด้วยมันสั่นมันอะไรผมก็ใส่แฮนด์เดิม อันนี้ถอดมาเท่าไหร่แล้วนะ ถอดมาเป็นเดือนแล้วมั้ง เออเป็นเดือนแล้ว ไม่ได้ใส่ที่อุดมา อ่ะถอดอันนี้ออกด้วย อันนี้ทำไงเนี่ยทำไมเป็นขี้เกลือเงี้ย
นั่นน่ะดิ
นี่ลงมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็เป็นสีดำ <laughs> ปายา
รู้ว่า
เฮ้ยแต่มันก็ดำดุดีนะ สวยอยู่ เอาลองเอาน้ำมาใส่ตรงนี้ดิ ได้ปะ
ลอง
มันมีมันมีน็อตให้นะครับ แต่ว่าน้องจะใส่น็อตเดิมแล้วมันเป็นสีดำ มันน่าจะสีไม่โดดอะในไอ้น็อตที่แถมมาอยู่ไหนมาดูดิ ให้เพื่อนๆเขาดู ลองเทียบขนาดเทียบเกลียวดู น็อตเดิมดีกว่า
อืม
สีดำด้วย สวยด้วย
ใช่
เอาเดินใส่นี่ได้เปล่าลองดูก่อน ได้หรือมั้งเอาใส่อย่างคู่ ใส่อย่างละข้าง อ่ะ เลือกเอา อันนี้มันจะนูนหน่อยนะเว้ย ของเดิมอ่ะ เนี่ย ดูแต่ของแต่งมันก็จะเรียบไปเลย
นนเทพอ่ะ
ฮะ เอานูนนะ โอเค อ่ะ เก็บไว้สำรอง
เยอะ
ใส่น็อตเดิมไป แต่มันใส่ยังไงอ่ะ เดี๋ยว ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยไม่มีมือ เฮ้ยผิดรุ่นแล้วใส่ไม่ได้
ใช่ป่ะ
หยอกหยอกหยอกเฮ้ยแต่ว่ามันต้องใส่กับไอ้ไอ้ยางอีกรอบปะพี่ว่ามัน เดือดเดือดดาดายังไงต้องใส่ยางเลย ใช่พี่ว่าน่าจะใส่ยางด้วยแหละมันไม่น่าต้องไม่น่าได้ถอดอ่ะ ใช่ใส่กับยางนี่แหละ ถอดไปนี้
What
<laughs> เรียบร้อยนะหรือว่ายังไงวะเอ็งว่ายังไงวะ
มันนูนไปอ่ะ
เอ็งว่ายังไง อ่ะลองถอดยางดิ
อะไรนะ อ่ะพี่ใส่
มับ
ไม่ต่างเลย
พี่ว่าใส่ยางยังไงก็ใส่
ใช่ไหม
เออมันมันจะมีช่องว่างอ่ะเดี๋ยวลองถอดดิ เนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันประกบพอดี เนี่ย
อืม
อ่ะ เดี๋ยวไปหาในเน็ตอีกที ถ้ามันถอดก็ถอดเองนะ <laughs> แต่พี่ว่าใส่ยังไงก็ใส่เนี่ยมันสนิทพอดีเนี่ย
เออ
หมุนกันเอามือหมุนกัน โอเค เดี๋ยว ใส่ข้างนี้ให้ น่าจะใส่แหละเนี่ย งั้นมันก็เป็นรูอ่ะมันเป็นรูมันก็
ไม่สวย
เออคือแปลกๆวะ เนี่ย อ่ะถือ หมุนมือไปก่อน
อย่างหนึ่งไปนะ
อ่ะเนี่ย อืม
อืม
เออดีอยู่ดิบดิบดิอารมณ์แบบ ดิบดิบเถื่อนๆถ้าอันนั้นมันก็จะเรียบเรียบไปกับรถ อืม ไม่ต้องแน่นมากเลยพออยู่ อีกข้างหนึ่งไอ้บ้ามันขันออก พอพอก่อนอ่ะพอก่อนพอก่อนขันข้างล่างด้วย อย่าขันตัวไหนที่อย่าขันตัวไหนแน่นมาก อืม ดูดิพี่ยิง อืม อ่าเดี๋ยวมันโดนเอาแบบตึงๆมืออะตึงๆมือพอ อ่ะพอพอมันไม่หลุดหรอก อืมถ้าแน่นมากจะแตก
อืม
อุ้ยเรียบร้อย <laughs> หยอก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 
โอ้โห ก็ได้อยู่นะ
อ่าได้อยู่เนาะ ได้อยู่ เฮ้ยเอากระเป๋าออกดิ บังรถหมด <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยสวยสวย ไปดันย่า เขาว่าน่ารัก <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอเคเนาะจบเนาะ เปลี่ยนกระจก R3 ง่ายนิดเดียว <laughs> เจอกันใหม่ EP หน้าครับ อืม